เจ็บเอาพี่สิงห์เหรอครับ
ไม่เสียเสีย
<laughs> ผมว่าเตะน่าจะเต็งหนึ่งนะครับ
ไปเลย
ตอนนี้คนขับนำคือผู้ใดวะ ไอ้สิงห์นะไอ้สิงห์ครับไอ้สิงห์ไปแล้วครับอันนี้คือพี่สิงห์ครับคนลังท้ายนะ
เอ้ยผู้ใดวะ
อันนี้พี่สิงห์นะครับพี่สิงห์นะครับ
มันต่ำผู้ใดจริงวะ
โอ้ไปขับเร็วมากคุณอายไหมเนี่ย
อาย
คุณอายอยู่ใช่ไหม เอาไปเอา โดนเป็นห่วง
เฮ้ย49มันผมอีกแล้วนะ
เอาเหรอคันเดียวกับ
คันเดียวกันอีกแล้วนี่
คันเดียวกับคุณเลยเหรอ
คันเดียวกันอีกแล้ว
คันเดียวกับคุณเลยนะฮะ
เขาคงจะชนะหรอกเพราะว่าผมส่งพลังรักไป
เราโทษ เตะอยู่ใส่ปะ
อยู่หลังไอ้สิง ไปแล้วไปแล้วนั่นอีกแล้วเสียดำอีกแล้ว ตกฟ้าห้องอีกแล้ว
ไปแล้วครับเอารถพี่สิงห์มีปัญหานะฮะตอนนี้รถพี่สิงห์มีปัญหา
เรียบร้อยไอ้สิงห์เรียบร้อย
รถพี่สิงห์โดนตัดนะฮะ
เรียบร้อยไอ้สิงห์
เฮ้ยเบื้องหน้ากันมาเนี่ย
บังนั่นอีกแล้วบังนั่นอีกแล้ว
คือเขาที่หนึ่งเมื่อไหร่เนี่ย
นี่แบบมีที่นึงอยู่
โอ้ยอันนี้น้องปาล์มผาหอมนะครับกับจานตุ่ม ไปนะครับไป ขับรถเก่าของคุณธนดล อันนี้เตะนะเตะเตะ
ไอ้สิงห์ต้องลงแล้วว่ะ
เอ้า พี่สิงห์ลง ซุ่มไหนมานอ โอ้พี่เสียง พี่เสียงพี่เสียง
ไปยินไปยิน ไปหมด
เป็นยังหนอ เป็นยังหนอ
ไอ้สิงห์มาแข่งกับชิงแชมป์กับคนที่สามมันเหรอ
โอ้พี่สิงห์มาแล้ว
พี่สิงห์ตอนนี้เป็นห่วงน้องเป็นห่วงทุกคนครับผมต้องลงมาคุมงานเอง
มันตำกันวะมันตำกันวะ
ไป
ตอนนี้พี่สิงห์ นิ่งเลยครับผมต้องจอด รถมีปัญหานะครับ อันนี้ไปไปนะไปไปไปแล้วไปไป
เขาเคยเล่นเนาะ
อันนี้เต้เดกุลต่อนะเต้เดกุลต่อเต็งหนึ่งนะครับ โอ้ยเข้มไม่เข้มไม่เข้มคนขับรถค่ายสิงห์นะครับ พี่สิงห์ออกตัวแล้วครับพี่สิงห์ได้รถคันใหม่แล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สิงห์เสียเปรียบเขาด้วย
ไปแล้วไปแล้วครับพอยังมันนับรอบอยู่แล้ว
ก็รู้อ่ะ
ตอนนี้พี่สิงห์ได้รถคันใหม่นะครับผมน่าจะใช้ไรกว่าเดิม ไปแล้วพี่สิงห์ไปแล้วไปแล้ว ฮะไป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 ด่าเพื่อนเลยเพื่อนปาดหน้า โอ้ตะกี้อาจารย์ตุ่มปาดหน้าไปครับผมไม่พอใจ เฮ้ยเตะเอ้ยเอ้ย
ชนสักหน่อยดิโชว์หน่อย บอกเขาชนสักหน่อยดิ
ชนนั่นหน่อยสิไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจ
เข้าโค้งโชว์อะไร
ไม่ชอบเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ชอบเลย ตระกูลตอมไม่ชนสักนิดหนึ่งเลยไม่ชอบเลย
พอนเอ้าพอนด้วยกัน คิดว่าเพื่อนนี่มาสิได้เพื่อนป๊อปเนี่ย ไอ้ป๊อปคิดว่าป๊อปเลย
พี่สิงห์มาแล้วครับพี่สิงห์เข้าโค้งพี่สิงห์ไม่ชนไม่ชนยังไงล่ะครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยมาแล้วพี่สิงห์อ่ะ
อ๋อ
มาที่สอง
ไอ้สิงห์ไม่ได้ซองเลย โอ้
ไอ้ที่สามารถที่สองตั้งเสีย
เตะเตะเตะโอ้ยเตะไม่ชนเลยอ่ะออฟเตะไม่ชนเลย
ไม่ชนอีกแล้ว
เตะไม่ชนเลย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบ
เตะต้องให้หมุนสักหนึ่งรอบ
เอาให้หมุนนั่นหนึ่งรอบเนาะเอา เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วรถพังแล้ว
นี่แหละมันถอยมาได้ของนี่แหละ
โอ้เร็วไปยังก่อนที่โหลยังหนักเกินไป
โอ้ย ได้ เฮ้ยเฮ้ยได้งานใหม่แล้ว ไปครับตอนนี้พี่ตุ่มนำไป ตอนนี้ตระกูลต่อหรือเปล่าที่หนึ่งน่าจะตระกูลต่อนะครับผมตระกูลต่อ เตะนะครับผมแล้วก็เท่เอ้ยพี่สิงห์นะครับพี่สิงห์แล้วก็เท่
เท่ก่อนไหม
เท่ก่อนเตะเท่พี่สิงห์แล้วก็ เตะนะครับผม โอ้
ไปคุณจะมาเอาที่7ที่9เหมือนผมไม่ได้ ต้องที่1ที่1 1ใน3สิ
คุณเชียร์เกินหน้าเกินตามากเลยนะ
เดี๋ยว เอาแล้วเดี๋ยวผมมาเชียร์ให้เขา
ไหนบอกให้เขาหยุดก่อน
คุณจะมาเอาที่7กับที่9ไม่เอา
มาแล้วมาแล้ว ไป รู้สึกคุณกระปี้กระเป๋ามา
ผมลงเชียร์เขา
อ๋อเนี่ยเดียว
เขาเป็น ตัวแทนผม
เอา
ผมอ่ะเรื่องรถผมไม่สู้หรอกแต่ผมต้องเตะบอลเท่านั้น
ถึงว่านะทำไมคุณมาบริษัททำไมคุณให้ไปขับให้
เอาก้อนหินมาบ้างเลยดูเสียรักไป
ยอมทุกอย่างนะ ยอมโกงทุกอย่างใช่ไหมครับคุณธนดล
เฮ้ยตำ
โอ้พี่สิงห์ไม่ชนเท่าไหร่หรอครับ
มาแล้ว
ไปมาแล้วไปมาแล้วเอาคุณธนดลเทียนนะครับคุณธนดล เฮ้ย
เอาไป
ไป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 
โอ
โอ้้ยเนาะ ไปไงไปไปที่ไหนแล้วไปไป
ไปที่8 นะครับ
ไปที่8แล้ว
ยังมา แจ็คยกตัวครับ เต้ลงที่4ครับผมเท่ที่1สิงห์ที่2
โอ้พี่สิงห์มาที่2นะครับ
ใครเท่วะ
เท่กันนวลไหม
เอ้าพ่อแม่ป๊อปดิวะ
งั้น
เอ้าพ่อแม่ป๊อป
บ้าไปก็ติ
โอ้ไปไปรู้สึกว่าเขาจะเก่งกว่าคุณนะครับคุณโดน
อ่ะ
เฮ้ยพี่สิงห์ชนเราพี่สิงห์ชนเรา
เฮ้ย
บอกเลยวะ
ยังก่อน
เด่นออกเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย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 
เอาละเอาละเอาละ มองหน้ากันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่หน้ากันเลยที่หน้ากันเลย
มันชนไป
เฮ้ยคุณชอบไหมชอบไหมชอบชอบไหม
มันชนไปเลยว่ะ
ไปดูกัน
รู้สึกเอาแต่เด็ดผัดจะชอบใจมากนะ
ไม่ชอบหรอก
รู้สึกว่า
ไปเก็บ
เอาแต่เด็ดผัดจะชอบใจมากนะครับผมตะกี้
พูดเล่นพูดเล่น
เอาพูดเลย
ใครมาชนไปไปวะเนี่ย
อ๋อให้กำลังใจนะครับผม
ใครมาชนไปไป
เตะเลย
น่าเศร้ามากเลย
เตะชนไปไปเมื่อกี้
เอาจะไหนดีน้ำมันไม่ขึ้นนี่ฮะ
นี่ผู้หนึ่ง
พี่สิงห์
กระเปียนอ่ะกระเบื้องมัน
เต้ที่1ครับพี่สิงห์ที่2พี่เข้มที่3
โอ้ ออกมานะครับเอาคนไปไปอยู่ไหนอะ
ไปที่10มั้ง
ไปโอ้ที่8
ที่8
ไปที่8
แก๊ปมาส่งไอ้นี่แล้วอ่ะ
นี่ครับผมพี่ เท่นะครับผมเท่ผาหอมนะครับผมที่1แล้วก็พี่สิงห์หลังอันดับ2มาแล้วก็พี่เข้มตามหลังมาที่3นะฮะ บายบาย
ยอดยอด
ฟ้าถึงต่ำมาต่ำ
โอ้เป็นห่วงเขาไหมครับเขาโดนชน
ผมถามคุณเต้เนี่ยคุณทำกับไปไปได้ลงคอได้ไง ขี่มาชนแบบเนี้ย
เอายังไงดีให้ผมล็อกเขาไว้ให้ไหมวันนี้
ล็อก
ต้องล็อกนะครับผมวันนี้
ขี่มาชนเขา2-3 คันมาชนเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในสนาม คุณทำได้ลงคอได้ยังไง
โอ้ ถ้าไม่หยุดหน้ากล้องเนี่ยน้ำตาไหลแล้วนะ
ทำอย่างนั้นก็ผมวิ่งลงไปแล้ว
ไม่สนเลยนะครับผมไม่สนเลย
ได้อยู่ไหน
เอาอยู่ไหนอยู่ไหนเอาไปหาเรื่องดูเอาดู
นี่ครับบอสที่
โอ้พี่สิงห์ที่2นะครับผมพี่สิงห์ที่2
จุด2.1.145
เอาจัดการ
คุณมานี่สิ คุณมาชนด้วยแก้วตาดวงใจผมได้ยังไง
มันจังหวะที่จะแซงไง
สองสามคนอ่ะเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในสนาม
เออ
เห็นไหมจากที่เขาจะได้เขาเลยลงไปที่8จากเขาติดที่1
คุณไปชนคุณตะกี้อะไรนะใจคุณไม่ถึงมาเลย
ที่สี่
โอ้ย
แซงกัน100 กว่า
เดี๋ยวคุณเคลียร์กัน
คุณครับที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
คุณเคลียร์กับธนดลกันนะครับผมคุณชน
คุณ
ได้ไง
เมื่อกี้ที่ชนไป
ไม่ผมกักพี่ปายแซงพี่ปายไม่ได้ไงมันกักกันมันก็เลยเหยียบคันเร่งไม่ได้
เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณข้างบนอ่ะผมเป็นห่วงคุณมากเลย
เจ็บตรงไหน
ผมจัดการให้แล้วผมจัดการแล้วไม่ต้องห่วงเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนวะนี่เหรอโอ้โห
เป็นรอยเลย
คุณมาบอกกล้องที่นะคุณเป็นยังไงคุณจะไม่ต้องไปดูคุณที่8
เป็นรอยเลย
คุณที่8
ผมพยายามเต็มที่แล้วแต่รอบสุดท้ายคือมันอ่างอยู่ตรงนี้3คน
ไปพี่ถามหน่อย
ชนมั่วซั่วเลยครับ
มันน้ำมันมันตก
ไม่ความหมาย
เครื่องพี่อบใช่ไหม เครื่องพี่อบเล่นจนหลวมแล้ว ผมก็เลยไม่กล้าเลี้ยวเลย
มันเป็นลูกคัน
มันเหยียบไม่ออก
ช่วงมันจะหมดช่วงมันจะหมดเวลา
กูไม่สามารถเสียพี่ปายได้
เนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าผมช้าไปด้วย
ตอนนี้ไลฟ์พี่สิงห์20,000กว่าคนเนี่ยบอกว่าเตะเป็นฆาตกร
เดี๋ยวแข่งรวมกันทั้งหมดเลยอีก2 รอบสุดท้าย ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง
ไปเลยครับ
เดี๋ยวรอเขาแข่งก่อนสิ ตอนนี้ผมเป็น ไม่หรอกกูขี่รถพี่อบเฉยกูก็เลยระแวงตอนนี้
เอ้าต้องผมขี่รถใคร
รถผม
ใช่53
ก็รถผมไง
บางทีเร็วว่ะบางที46เลยว่ะบางที
ไปได้เที่ยวอะไรนะ
ที่8แล้ว
ไปกำกับภาษี
คือ ผมแข่งแต่มีแต่ตัวเต็งอะครับผมไม่สามารถที่จะแซงใครได้เลย
แล้วคุณโดนคุณเตะตำเนี่ยคุณรู้สึกไง
ทีแรกผมจะใช้พี่กี่แล้วไงผมจะหักนี้แล้วคราวนี้มาจากไหนข้างหลังผมหาไม่เจอ
ต้องเคลียร์ไหมต้องเคลียร์ไหมต้องเคลียร์นะ
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้นี่จะเป็นจังหวะแฮมเบอร์เกอร์
ใช่
ไม่ผมพยายามจะชิงเหลี่ยมแซงนะแต่ว่ามัน3 คันแซง3 คัน
ใช่มันแซงขึ้นไม่ได้
โอ้ยเตะเนี่ย ตอนแรกๆเตะเนี่ยไอ้เชี่ยโตเลย
ไม่ ที่4ก็หมายถึงว่า4ของใน20 คนนะครับ ที่4ของ20 คนนะครับ
ไอ้ลงโตไป20 บาทเอาได้เอาไอ้เสียวเงินยังกลับบ้าน
เนี่ยที่8ของ20 คนนะครับที่4ของ20 คนนะครับ
ของจองเลย4 2เป็น
16ต่อรอบนึง
4 บวก 4เป็น
19
ไปเรียนโรงเรียนไหนมา
ทีมเดียวกันไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันไม่ได้
โอ้โห อันนี้เป็นหน้าคนเศร้านะครับหน้าคนเศร้า ที่แบบทำอะไรไม่ได้นะครับผมทำอะไรค่อนข้างจะไม่ได้
ต้องมาจอดพักนะ ไม่ต้องมาจอดพัก
มันหมุนเขาบอกแล้วมันหมุนรอบบ้าน
เอาเก็บรายละเอียดเอา
โอ้ คืนนี้จะเคลียร์ไหมครับคุณธนาดล
อะไรนะ
เคลียร์ไหมครับคืนนี้
เคลียร์อะไรครับ
เคลียร์กับคุณเต๊ะครับ หรือเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ติดค้างกันแล้วนะฮะ
ครับ
โอเค
ผมเนี่ยไม่สู้รถผมไม่สู้หรอก ต้องมาเตะบอลกับผม
ต้องมาเตะบอลเหรอครับคุณจะเอาคืนคุณเต้ในสนามบอลได้ไหม
ใช่
นี่ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่จบยังคาใจ
แต่ไหนที่สี่
ยังคาใจอยู่ ยังคาใจ
คุณได้ที่อะไรครับ
ผมได้ที่3ครับ
ที่3อะไร คุณต้องวัดที่3ของคนที่ในรอบ
ไม่ผมอยากทำเหตุผล
ที่3ของคนกระจอกไง
ไม่
อะไรมันได้ที่
ตัวตัดสินคืออยู่นู่นครับอยู่นู่น คุณมาคุยกันตรงนี้ทำไม
เอาก็เขาเอาที่5ลงไปแข่งที่3ไง
อันนี้จะ
ผมได้ที่1แล้วผมก็ได้แข่งที่1ใหม่
อ๋อ
เข้าใจยังครับ
แสดงว่าคุณเป็นที่1อยู่
ผมเป็นที่4ผมหมายถึงว่าผมเป็นที่4ของทุกคน